ลมหนาวพัดมาแล้ว ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวตักบาตรซะบ้างน้องเอ๋ย ตื่นแต่เช้าเราก็มาพบกันเหมือนเดิม บรรยากาศหน้าสวนนะครับ ข้างฟุตบาท หน้าสวนเบญ อากาศดีๆ ครับยามเช้า นกกาเริ่มออกจากรัง ดอกไม้สวยๆ มาฝาก ตื่นมาแล้วก็ออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันเย็น ออกกำลังกายร่างกายจะได้อบอุ่น ชมดอกไม้สวยๆ ยามเช้า